จริงแล้วการที่ไม่ชอบรับคำชมเนี่ยมันเป็นหนึ่งในนิสัยหรือว่าสัญญาณที่กำลังบอกว่าเราเนี่ยอาจจะมีภาวะด้อยค่าตัวเอง หรือเป็นคนที่มี self-esteem ต่ำเนาะนิสัยนี้นะคะ นิสัยที่ไม่ชอบรับคำชมเนี่ยอาจจะเกิดมาได้จากปมในวัยเด็ก ซึ่งมักจะมาจากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวบางทีเวลาที่เราสอบได้ที่หนึ่งเอ่อทำอะไรได้ดีประกวดแข่งขัน หรือว่าไปร่วมกิจกรรมอะไรแล้วได้เราได้รางวัลอะไรอย่างนี้เนาะที่บ้านอาจจะแบบก็เฉยๆก็เป็นเรื่องธรรมดา เราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ได้ให้ความรักกับเรามากพอไม่เอ่อไม่ได้ยอมรับในความพยายามของเรา ไม่ได้ให้คำชมในสิ่งที่เราทำสำเร็จ ทีเนี้ยค่ะพอโตขึ้นเนาะเหตุปัจจัยเหล่านี้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องปกติ เราก็เลยไม่รู้สึกถึงความพิเศษของความสามารถของเราเอง เวลาล่วงเลยผ่านมาเนาะพอมันสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่เริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะคะจนกระทั่งเริ่ม